โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาที่ location เดิมนะครับ ที่เคยมาถ่าย ตอนนั้นนะครับ ที่ผมพาดูทำเลเนาะ ทำเลที่ตั้งนะครับ นี่ผมก็มาตั้งให้ทุกคนดูแล้วนะ มาดูกันนะครับ นี่ก็กล่องที่ผมเตรียมไว้ นี่ครับหลุมขุดเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะมาตั้งเนาะตรงนี้ครับนี่ใกล้ๆกับตรงนี้นะครับ ที่เป็นมีรังผึ้งนะตรงนี้ น้ำก็ขึ้นนะครับนี่น้ำขุ่นเลย ฝนตกนะครับนี่ครับนี่ หลุมนะครับ ออกกันนะครับนะผมจะเริ่มฝัง เลยนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับผม เดี๋ยวไปฝังเสากันเลยนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับนี่ ได้เป็นหนึ่งรังนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ ทำเลเหมาะนะตรงนี้ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับ นี่นะครับรถจอดอยู่นู่นเนาะ รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับเอามาด้วย เดี๋ยวนี้ผมจะลงเป็น EP ที่1ก่อนนะครับ เพราะว่า วันนี้คงวางไม่ทันนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ ผมจะวางแค่2กล่องก่อนนะครับ วันนี้ โอเคกล่องนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อีกกล่องนึงผมจะไปเอามาเนาะนู่นครับอยู่นู่น นะครับรังดูเดี๋ยวให้ดูรอบๆครับรังนี้ เป็นอย่างนี้รังข้างๆ ทางใต้นะครับเป็นไงมั่งนะครับ ด้านล่างผมยังไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องเนาะ ด้านล่างยังไม่ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาใส่วันพรุ่งนี้ก็ได้นะมันเย็นแล้วนะครับนี่ รอบข้างนะเป็นยังไงนะครับ ก็เช็คนะว่ามันโยกหรือเปล่าถ้าโยกก็ อัดดินหรือว่าเอาไม้อะไรก็ได้มาลองไม่ให้มันโยก เดี๋ยวถ้ามันโยกบ่อยเดี๋ยวมันจะล้มเอานะถ้าลมมันมา ครับนะผมจะอัดดินอีกรอบนึงให้มันแน่นๆนะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเสียงนกเสียงอะไรพวกนี้ก็ ไม่ว่ากันเนาะ ขออภัยทุกคนนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ โอเคนะครับ เป็นอาเสร็จนับว่าหนึ่งรัง นะครับ ตรงนี้เลย ให้ดู รอบๆเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันเครื่องมาเติมนะครับ นี่ครับ มองใกล้ๆนะครับ ป่ายาง ระวังนู้นอีกกล่องนึงครับผมเดี๋ยวตรง นี้กล่องนึงเดี๋ยวผมไปวางนู้นนะครับ โอเค เห็นแล้วนะครับทุกคนวางใกล้กับกองไม้นะครับ โอเคผมวางกล่องที่2เลยนะครับ โอเคทุกคนต่อจากรังเมื่อกี้เนาะนะครับรังเมื่อกี้ อยู่นู่นนะครับรังเมื่อกี้ เห็นไหมทุกคนรัง อยู่นู่นนะครับโอเคเดี๋ยวดูรังนี้ดีกว่า มาดูรังนี้นะครับผมนี่ครับเตรียมมาแล้วนะครับ อีกรังหนึ่งนะตรงนี้เลย บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ขุดไปแล้วนะหลุม น่ากลัวมากนะครับ ตอนนี้ทุกคน กดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับ น่ากลัวมากตอนนี้เริ่มจะค่ำเริ่มจะมืดแล้วนะครับ กลัวนะครับ ตอนนี้ก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาเนาะ กดไลค์หน่อยครับทุกคน ถือว่าเป็นกำลังใจเนาะ โอเคผมจะรีบไปทำแล้ว โอเคครับ รังนี้ก็อาจจะเอียงๆหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร เสามันเอียงอยู่นะครับ โอเค รังนี้นะครับ อีกรังหนึ่ง รังนู้นนะครับ โอเค รังนี้อีกรังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ ค่อยเอาน้ำมันเครื่องมาเติมเนาะ นี่ตรงนี้ก็เหมือนกัน มันแห้งหมดเลยนะครับ โอเค ถ้ามันเอียงๆนะครับ เราก็หาอะไรหนุนหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่เอียงมากนะนี่ ผมจะหาอะไรหนุนอยู่ ครับ โอเคครับผมทุกคน ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้กลัวมากนะครับ ตอนนี้ ในป่าเนาะ มันมืดนะครับทุกคน สังเกตไหมนะว่ามันมืด ตรงนี้นะ มันมืดมากเลย ก็กลัวนะครับ โอเค ไม่ได้ เอาเครื่องรางมาด้วยนะครับ ลืมจริงๆ วันนี้รีบจริงๆนะครับ ผมต้องมีเครื่องรางเนาะ ถ้าเข้าป่าอย่างนี้ต้องมีเครื่องรางนะครับ แต่วันนี้ลืมนะครับ โอเค ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะ ภารกิจวันนี้ สองรังนะครับ เดี๋ยว EP หน้า EP 2 นะ ผมก็จะลงอีกคลิปหนึ่ง วางอีกกล่องหนึ่งครับ เป็นสามกล่องเนาะ วางบริเวณนี้ แล้วก็มาดูกันครับว่า รังไหนจะเข้าก่อนเป็นรังแรกนะครับ มาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ กดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ